ย้อนประวัติชีวิตยายจ๋าเฮ้ยยี่สิบปียี่สิบสี่ปีต่อไปแล้วนะอยู่เบลเยียมมาตั้งแต่พศสองพันหนึ่งพี่น้องค่ะมาเที่ยวสามเดือน เนาะ มาเที่ยวสามเดือนมาเจอพี่คนไทย ไปแอบหอปอเปี๊ยะตอนฝรั่งไปทำงานฝรั่งบอกอย่าทำนะอย่าไปทั่วนะเกิดตำรวจจับขึ้นมาเดี๋ยวจะเกิดเรื่องวาย ช่วงระหว่างสามเดือนอืมแอบไปหาพี่เขาร้านอาหารเปิดใหม่ได้เงินสี่หมื่นเป็นแรงผลักดันขอฝรั่งแต่งงานเพื่อมาทำงาน ตอนจะกลับ ห้าวัน ก่อนกลับ นะขอฝรั่งแต่งงานอ่ะบอกเขาเลยว่าฉันจะแต่งงานกับเธอฉันจะมาทำงานโหฝรั่งดีใจขนาดพี่น้องขาอืมอุ้มเราแบบโอ้โห นะตอนจะกลับสามีให้เงินสองแสนเพื่อไปต่อบ้านต่อครัวหลังบ้านนะคะสมัยนู้นเนาะอ่ากับเงินสี่หมื่นเงินสี่หมื่นนี้มีคุณค่ามากเพราะเราทำงานไม่กี่วันในสามเดือนเราได้มีเงินของตัวเองเป็นของตัวเองด้วยแรงของตัวเองมันเป็นความภาคภูมิใจ นะเงินสองแสนนี้ไม่มีค่าเลย <laughs> นะท่องอยู่ในใจเลยกลับไปบ้านนี่โม้ใหญ่เลยตามบ้านนะเออเมียฝรั่งโม้ห้าวขอฝรั่งแต่งงานเพื่อที่จะมาทำงานในต่างแดนพี่น้องขา นะเป้าหมายตั้งแต่เริ่มต้นพอกลับไปบ้านต่อครัวต่อนู่นต่อนี่เราเห็นลู่ทางการทำงานนะอืมบอกพ่อบอกแม่ ฉันจะไปทำงาน <laughs> พอมาทำงานพอสามเดือน สามเดือนสามีกลับไปกลับไปสามเดือนสามีรับกลับมาแต่งงานแล้วก็กลับมาประมาณเดือนสิบเอ็ดเนาะ ก็ได้งานทำเลย นะ ยื่นบัตรไปทำอยู่กับบ้านก่อนจนได้บัตรประชาชนถึงเข้าไปทำในร้าน นะคะปานนั้นสตาร์ทตั้งแต่งานบ้าน พี่คนไทยแบ่งงานบ้านตอนเช้าให้เข้าเจ็ดโมงกว่าก่อนแปดโมงไปถึงสิบโมงครึ่งอืมเกือบสิบเอ็ดโมงขับรถไปเข้า ร้านอาหารเป็นเวลาสามปี ทำแบบเนี้ยตื่นมานะห้าโอ้ไปทำงานบ้านสามชั่วโมงก็ได้สี่สิบห้ายูโรละบ้านนึงอะปาดสี่สิบห้ายูโรอ่ะสมัยก่อนสามสิบเจ็ดนะสตาร์ทมาโอ้ อืมสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้เงินพันกว่าบาทมาคิดเป็นเงินไทยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ <laughs> นะทำงานสมัยก่อนลงเอ่อร้านอาหารชั่วโมงละหกยูโรแต่ว่าชั่วโมงเขาเยอะ มากนะเพราะว่าทำยาวเนาะบางทีมีปอเปี๊ยะ ห่อตอนบ่ายอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้กลับบ้านเลยยันห้าทุ่มเย็นพี่น้องคะนั่นแหละชีวิตนะเออทำงานเป็นตะลุยแต่บ่รู้ว่าเงินมันไปทางไหนนะ <laughs> หมุนเวียนหาไว้ใช้ถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้องด้วยแรงของเจ้าของนะทุกคนสิไปหวังเอาแต่กับเขาเราก็เห็นแท้ๆรู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นยังไงเขาปฏิบัติและดูแลเราดีอันนี้ก็สุดยอดแล้วอืมกันแล้วแต่จะคิดเนาะค่อยพอใจที่ได้เฮ็ดงานตั้งแต่ต้นก็เลยบ่มีเมมนโมเมนต์ <laughs> เมมน โมเมนต์รอแต่เงินผัวอืมหลายคนบอกว่าโฮ้ยอืมได้ผัวฝรั่งนี่ต้องทำงานตียายจ๋า อ่ะเราถามย้อนกลับหน่อยเถอะว่าอยู่เมืองไทยนะเจ้าบ่ทำตินะการทำงานน่ะอืมอยู่ที่ไหนก็ทำแล้วความลำบากน่ะอืมมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่คุณค่าตอบแทนมันเยอะกว่ากันสาวอืมทำงานไม่ได้หวังรวยอืมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่ได้เก็บมันจะรวยได้จังได นะมีเงินปั๊บพอรู้เราได้ปั๊บอ่ะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงพี่คิดถึงน้องนะคะเออเดี๋ยวคนนู้นเดี๋ยวคนนี้ เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ ชีวิตของยายจ๋านะเป็นคนไม่ได้เป็นคนใจดีกับพี่กับน้องทุกคนนะคะแต่ รู้จักจัดแจงและรู้จักให้ ในสิ่งที่เราอยากให้แล้วมันก็เป็นความภูมิใจ ที่เราถอยหลังย้อนไปเห็นทุกๆคนอืมการที่จะมาทุ่มหรือมาให้นะคะหรือจะมาดูแลเขา support ทุกอย่างตลอดเวลายันเรายี่สิบยี่สิบสี่ปีในต่างแดนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่น้องขาเออเพราะฉะนั้นต้องพินิจพิจารณานะคะยิ่งเงินที่เราหาเอง เราลำบากนะแลกมาด้วยแรงเหงื่อเนาะตื่นดึกลุกเช้าเจ็บอืมก็กินยาลุยอย่างเดียวเพราะห้าวกับเงินโอ้ยเมื่อก่อนยายจ๋าบ้างานนะคะบอกเลยดื่มด้วยอะไรด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเวลามีงานเลี้ยง เวลามีงานเลี้ยงงานเสิร์ฟพิเศษวันหยุดไป ได้ละร้อยหนึ่งถ้าตีมาร้อยหนึ่งตีบ้านเราก็สามพันกว่า ถูกไหมอาจจะไปตั้งแต่บ่ายสองยันห้าทุ่มเที่ยงคืนโอ้มันสุดยอด นะในความรู้สึกของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำงานบอกเลยว่าคนไทยในต่างแดนสู้กันทุกคนอืมแต่เรื่องเก็บเงินเนี่ยบอกเหมือนกันว่าภาระมันต้องใช้จ่ายเนาะไม่มีใครหรอกทำงานแล้วได้เก็บทั้งร้อยอ่ะทั้งหมดอ่ะมันไม่มีเพราะจุดปัจจัยเลยทุกคนช่วยเหลือครอบครัวแต่หนึ่งสิ่งถ้าแบ่งปัน ให้พอดีแล้วไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนมีส่วนที่ไว้ support ตัวเองถ้าชีวิตเราเกิดอะไรขึ้นคิดแบบเนี้ยมันไม่ประมาทกับตัวเองยายจ๋าเนี่ยบอกเลยว่ามาใหม่ๆนี่พูดเสมอฉันจะตั้งใจทำงานฉันจะไปทำอะไรบ้านเราซับสร้างอืมอยู่ไม่ได้ก็กลับอยู่ไม่ได้ก็กลับคิดว่าจุดเบลเยียมเป็นแค่ที่หาเงิน นะตอนนู้นแต่ชีวิตเราพออยู่ไปอ่ะ ลูกสาวมาตอนลูกสาวมาก็ยังไม่มีความคิดที่จะอยู่เบลเยียมแบบถาวรนะอืมลูกสาวเป็นสาวเขามีแฟนเดี๋ยวเขาก็ไปของเขานะคะอ่าแต่พอมามีฝรั่งน้อยอ่าก็จะเปลี่ยนอีก step หนึ่ง ชีวิตอ่ะเอาตรงๆแต่หนึ่งสิ่งสำคัญไม่ว่าอยู่ใน step ไหนของชีวิต support สำรองเงินในกระเป๋าตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมากย้ำแต่ต้องมี เพื่อไว้ support ตัวเองทุกคน นะ เออการทำงาน ถ้ามีโอกาสได้ทำให้ทำเถอะ อย่างสาวๆเนี่ยหลายคนพูดนะโอ้ยถ้าเอาผัวฝรั่งทั้งทีก็เป็นคุณนายสิ คำนี้จะได้ยินเสมอ ถ้าคิดแบบนั้นก็เลือกเลือกให้ได้ นะให้ได้ดังหวังสมหวังด้วยยายจ๋าก็อธิษฐานให้ด้วยเลยนะให้สมหวังดังต้องการ แต่ถ้าชีวิตมันไม่ได้มันก็ต้องสู้มันก็ต้องสร้าง และมันก็จะมีความภูมิใจให้กับตัวเองมันวัดกันอีกทีนะเรื่องพวกนี้คำพูดนะมันพูดง่าย มันมาวัดของการกระทำอืมกับคนที่เราจะเจอด้วยนะ เออว่าเราจะเจอแบบไหนถูกไหมคิดนะไม่ผิดอืมแต่ชีวิตจริงเราเลือกได้ในอย่างที่เราอยากได้โอ้ยผู้ใดอยากได้ผัวบ่รวยเนาะ นะเอาความเป็นจริงโอ้ยอยากได้ผัวรวยผัวให้เงินไม่ต้องทำงานมีเงินใช้ตลอดผู้น่ะเฮ้ยต้องเป็นคุณนายผู้น่ะก็อยากเป็นคือกันได้สัมผัสแต่สัมผัสพอเราได้ดูเขาเรารู้ว่าผู้ชายของเรา เท่านี้เท่านี้อืมเขา support เราได้นะอืมสามียายจ๋านี่ไม่ได้แชร์ค่าใช้จ่ายที่นี่เขารับผิดชอบชีวิตของยายจ๋าที่นี่ทั้งหมดงานเงินที่ยายจ๋าทำนะคะอ่าถ้าไม่ไปถึงพี่น้องยายจ๋าก็เหลือเก็บ นั่นคือปัจจัยของชีวิตถึงบอกว่าขอบคุณเขา ถ้าเราพอใจ แล้วเงินอยู่ในกระเป๋าเรา ชีวิตไม่มีใครการันตีนะคะว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นยายจ๋ายังการันตีไม่ได้ยายจ๋าใช้คำแค่ว่าสาธุบุญนะขอให้เราได้อยู่กับเขายันแก่เฒ่ายันเกษียณ อ่าคิดได้อธิษฐานได้แต่ความเป็นจริงมันจะเป็นได้ไม่ได้มันก็ต้องวัด ไปในทุกๆวันอืมนะคะทุกคน ฝากแค่นี้จริงๆแต่เงินในกระเป๋าเรา ถ้ามันมี นะไว้เริ่มต้น support ตัวเองถ้าเกิดปัญหาชีวิตอันนี้มันจะอุ่นใจเจ็บอะแต่มีเงินในกระเป๋าอะเราจะมีแรงกว่านะแรงฮึดสู้กว่าแต่เจ็บหรือเกิดปัญหาในชีวิตคู่หรืออะไรก็ตาม แล้วเราไม่มีเงินในกระเป๋าอะบอกเลยว่าอือหือจะกลับตัวก็ไม่ได้จะไปก็ไปบ่พ้นเนี่ย มันจะสุดอยู่ที่ตัวเองแม่นบ่ เพราะฉะนั้นพินิจพิจารณาเจ้าของสาวเอ้ยสติ นะสติอืม อืมเรียนรู้กับชีวิตที่เราเจอ เท่านั้นเอง ไม่มีใครช่วยเราได้ไม่มีใครตัดสินใจให้เราได้ มีแต่ตัวเราจะสู้ไม่สู้ จะเอาไม่เอาอืมนะจะเลือกแบบไหน อ่าขอให้สมหวังทุกประการ